เปิดศึกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับการชิงมงกุฎ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้ววันนี้ก็มีการทำกิจกรรม First Gate to Universe ซึ่งก็เป็นกิจกรรมแรกของการประกวด MUT สองพันยี่สิบสอง ในปีนี้ครับ รวมถึงผู้เข้าสมัครที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรกทั้งหมด หกสิบ คน จะต้องเจอกันในวันนี้ และพวกเธอจะต้องเจอกับอะไรกันบ้าง เรามีภาพบรรยากาศบางส่วนไปลองชมกันดูฮะ
แคปค่ะ สาม สอง หนึ่ง แคป
ก็จะบอกว่าทีมงานของเราได้มีการประชุมกับผู้เข้าประกวดที่เราคัดมาแล้ว หกสิบ คนนะคะ
ค่ะ
ถามว่า หกสิบ คนคัดกันยังไง ก็เกณฑ์เหมือนเกณฑ์เหมือนทุกๆปีที่ที่ทางเราคัดนะคะ รอบแรกเนี่ยจะสมัครมากี่คนก็ตามแหละ เราก็จะต้องคัดให้เหลือ หกสิบ นะคะ วันนี้เนี่ยวันนี้เป็นวัน casting day ก็อยากจะบอกว่า เป็น first gate to universe นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการ casting ก็คือ first gate to the universe เนี่ยมันจะเป็นยังไง
อ่ะแม่แอบ spoil นิดนึงได้ไหมว่าเราจะทำอะไรที่ไหนแอบ
ลูกเฝ้ากระเป๋าเงินแม่ไว้หน่อยนะ
อ่าอันนี้หนูไม่เกี่ยวนะคะ แม่ปุ้ย spoil
ไม่เป็นไร
นี่
สวัสดีค่ะ
ทุกคน ยังไงกดดันมาก
โอ้ไหนโตไหน
นอกจากนั้นครับยังมีคณะกรรมการที่มากด้วยประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่ตี๋ ธเนษฐนะครับกูรูนางงาม มีคุณลูกเกด เมทินี มีพี่นิ้ง โสภิดา นางงามที่ทุกคนเนี่ยคิดถึงมาร่วมในกิจกรรมแรกนี้ด้วยแหละครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่ถ้าถ้าเราจะเอา
อย่างแรกเลยที่นิ้งจะมองคือเขาเขามี passion แต่เขาก็ต้องมีความอดทนและต้องเป็นนักสู้
วันนี้นะคะเกดก็จะมาดูในส่วนของ performance เพราะว่าเกดก็ก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกภาพนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะเป็นเกดเชื่อว่าวันนี้ก็จะเป็นวันหนึ่งที่น้องๆเนี่ยจะต้องตื่นเต้น เพราะว่าเจอแม่ปุ้ยนะคะ เจอคนสวยคุณแม่คนสวยนะคะ แล้วก็เจอพี่ตีแล้วก็เจอเกดด้วยเนี่ยแล้วก็ด่านแรกนี้เราก็จะมีอะไรที่น้องๆในส่วนของด่านแรกเนี่ย Miss Universe Thailand ยังไม่เคยมีมาก่อนนะคะ ซึ่งเรายังไม่พูดใช่ไหมเราเราเรายังไม่บอก
ไม่แต่ยังยังไม่ยังไม่ได้พูดเลยเรื่องชุด
ไม่ไม่ไม่คือทั้งหมดเนี่ยเราจะวันนี้จะไม่มีใครได้เห็นค่ะว่าในห้อง
ใช่
เราเรียกว่าห้อง First Gate ของเราเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรทั้งสี่ท่านจะถามอะไรดังนั้นเตรียมดูใน อี พี ของเราก็คือใน True ไอ ดี
แต่บอกให้ไปดูเลยว่าวันนี้ฉันบอกไปเลยไหมใครไม่ดูไม่ได้พูดเขาไม่รู้เรื่องไปเลย
สามารถติดตามการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง แบบใกล้ชิดกันได้เลยนะครับ รวมถึงชมความสนุกใน อี พี หนึ่ง First Gate to Universe ประตูแรกสู่ Miss Universe นะฮะ ได้ที่แอปพลิเคชัน True ไอ ดี ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ครับ
พิมพ์กันมาพิมพ์กันมาเลยอยากรู้ รัวๆมาเลยจี้พูดไม่ได้แต่ทุกคนพูด
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ